ไปแลกกันในช่วงทันข่าวชาวใต้ข้าวเรกับจังหวัดชุมพรส่งมอบปลากะตักแห้งและอาหารทะเลโครงการตามพระราชดำริต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนครับ โดยนายชนรินทร์เกิดส้มผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานส่งมอบปลากะตักแห้งและอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนให้กับผู้แทนกองทัพเรือตามโครงการพระราชดำริต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนนะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพลเรือตรีฟั่นชัยอินกลางรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1พร้อมด้วยผู้แทนจากกองทัพเรือหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนสมาคมชาวประมงในจังหวัดชุมพรเข้าร่วมพิธีและร่วมปล่อยขบวนรถลำเลียงปลากะตักแห้งและอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนเพื่อนำไปส่งมอบให้กับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำไปพระราชทานให้แก่นักเรียนและประชาชนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานต่อไปครับ
ค่ะทางด้านของนายโกศลกุลมาสุวรรณค่ะรองนายกสมาคมชาวประมงรวมใจปากน้ำชุมพรก็บอกค่ะว่าองค์กรภาคประมงจังหวัดชุมพรได้รับการประสานจากทัพเรือภาคที่ 1เข้าร่วมโครงการน้อมเกล้าถวายปลากะตักแห้งปลาทูเค็มแล้วก็อาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนโดยเสด็จพระราชกุศลตามโครงการพระราชดำริต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนค่ะโดยในปีนี้ชาวประมงในจังหวัดชุมพรค่ะได้รวมกันถวายปลากะตักแห้ง500 โลปลาปอง 4,600 ปองนำปลาแท้ 3,600 ขวดค่ะเพื่อเอาไปส่งมอบให้กับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์นำไปพระราชทานให้กับนักเรียนแล้วก็ประชาชนที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ครับรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1เกกาบอกว่าในปีนี้นับเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับที่สมาคมต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือภาคที่ 1รวบรวมปลากระตัก กะปิน้ำปลาปลากระป๋องนะครับสิ่งที่ได้พิจารณาแล้ว ว่ามีสารอาหารไอโอดีนเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดนะครับเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าใน2 ปีที่ผ่านมาสมาคมประมงก็ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจได้รับผลกระทบทางโควิดรวมทั้งยังมีโครงการโดยกองทัพเรือนะครับจะเดินทางไปรับในจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เค
ค่ะ
ก่อนจะนำไปรวบรวมที่จังหวัดสมุทรสาครจากนั้นวันที่ 19 มกราคมนี้จะลำเลียงขึ้นรถนะครับไปที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อคัดแยกส่งโดยมีตำรวจตระเวนชายแดนเป็นผู้บริหารจัดการส่งมอบไปกับโรงเรียนในโครงการครับ
ในโอกาสนี้นายชนรินทร์เกิดส้มผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะท่านก็ได้กล่าวขอบคุณผู้นำองค์กรภาคประมงจังหวัดชุมพรที่เป็นหลักในการระดมความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนค่ะจนบรรลุตามวัตถุประสงค์สิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีความร่วมมือกันระหว่างชาวประมงประชาชนแล้วก็กองทัพเรือที่จะได้นำความปรารถนาดีนี้ค่ะไปส่งมอบให้กับพี่น้องที่อยู่ห่างไกลค่ะ อันนี้ส่งไปภาคเหนือแล้วนะ
ครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับนะที่จะช่วยเหลือเยาวชนให้ปลดจากปัญหาโรคขาดสารไอโอดีนครับ
ค่ะ ค่ะ